สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาลัยครูการบินเสียชีวิต อาลัยสุดเศร้า เครื่องบินฝึกประสบอุบัติเหตุ ครูการบินเสียชีวิต ศิษย์สาหัส อาลัยสุดเศร้า เครื่องบินฝึก ซี ที สี่ อี ของกองทัพอากาศประสบอุบัติเหตุ ครูการบินเสียชีวิต ศิษย์สาหัส ผบทอ สั่งสอบสาเหตุด่วน อีกหนึ่งเหตุการณ์สุดสลด หลังจากที่มีรายงานว่า เครื่องบินฝึก ซี ที สี่ อี ของกองทัพอากาศประสบอุบัติเหตุระหว่างฝึกบิน ทำให้ครูการบินเสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บหนึ่งคน ด้านผบทอ สั่งผู้เชี่ยวชาญเร่งสอบสาเหตุ และให้งดบินจนกว่าผลสอบจะออก โดยพลอากาศตรีประภาสสอนใจดี โฆษกกองทัพอากาศ เปิดเผยถึงกรณีเครื่องบินฝึกแบบ ซี ที สี่ อี ของกองทัพอากาศประสบอุบัติเหตุระหว่างฝึกบิน เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที เป็นเครื่องบินฝึกแบบที่ สิบหก ก หรือ ซี ที สี่ อี ของกองทัพอากาศเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำการฝึกบิน วัตภาคเกาะภูมิประเทศก่อนปล่อยเดี่ยว ขณะทำการบินลงสนามแลนดิ้ง ณ โรงเรียนการบิน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ส่งผลให้มีครูการบินเสียชีวิตหนึ่งคน คือเรืออากาศเอกสุภกิจอินทชัย และศิษย์การบินได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน คือเรืออากาศตรีภูรินทร์ชนะ ทั้งนี้พลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรส ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผบทอ ได้สั่งการให้ดำเนินการส่งทีมแพทย์ทหารอากาศ และเฮลิคอปเตอร์แบบ อี ซี เจ็ดสองห้า เข้ารับสิทธิ์การบินที่ได้รับบาดเจ็บไปทำการรักษาโดยเร่งด่วนที่สุด และสั่งการให้ผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานนิรภัยกองทัพอากาศเดินทางไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุตามกระบวนการการตรวจสอบอากาศยานอุบัติเหตุในระดับสากล พร้อมทั้งให้งดทำการปฏิบัติภารกิจการบินของเครื่องบินฝึกแบบที่ สิบหก ก หรือ ซี ที สี่ อี จนกว่าจะได้รับการยืนยันผลการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง รวมทั้งสั่งการให้ดำเนินการด้านสิทธิกำลังพลที่สมเกียรติที่สุดให้แก่ เรืออากาศเอกสุภกิจนันทชัยและครอบครัว กองทัพอากาศขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและทุกคนที่เกี่ยวข้องจากการสูญเสียครูการบินของกองทัพอากาศผู้เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ฝึกสอนและผลิตนักบินให้แก่กองทัพอากาศและประเทศชาติ ทั้งนี้หากมีรายละเอียดที่สำคัญเพิ่มเติมจะเรียนให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ